เสียงอ่านหนังสือ คู่มือมนุษย์ งานเขียนโดยท่านพุทธทาสภิกขุ ก่อนจะฟังเนื้อหาจากหนังสือ ขอกล่าวอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับ จากใจผู้บันทึกเสียง โจโฉ คู่มือมนุษย์ หนังสือที่มีคนเคยพูดถึงให้ฟัง แล้วก็เห็นในร้านหนังสือมานานนะครับ แต่ก็ไม่เคยคิดจะหยิบมาอ่าน เพราะเข้าใจไปเองว่าท่านพุทธทาสเนี่ยมักจะสอนแต่เรื่องลึกๆแนวปรัชญา ซึ่งยังไม่ต้องกับจริตเท่าไหร่นัก จนในที่สุดก็ได้นำมาอัดเสียงด้วยความต้องการของผู้ฟังจำนวนมากที่ไม่สะดวกจะอ่านหนังสือ หลังอัดจบก็ต้องถึงกับตะลึงแล้วนะครับว่า หนังสือเล่มนี้เป็นสุดยอดของการรวบรวมหลักสำคัญของพุทธศาสนาไว้ครบถ้วนจริงๆ ตั้งแต่เบื้องต้นถึงที่สุดแห่งทุกข์ ถ้าจะถึงซึ่งนิพพาน หนังสือเล่มนี้ก็คือบทสรุปแบบย่อสั้นเข้าใจง่าย เทียบการรวมพระไตรปิฎกและพระธรรม 84,000 มารวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวเลยนะครับ แม้จะมีภาษาบาลีอยู่มากมาย แต่ก็มีคำแปลและอธิบายด้วยภาษาเรียบง่ายไว้ด้วย มีทั้งหลักที่เหมาะกับคนทั่วไปเพิ่งเริ่มต้น จนถึงนักภาวนาที่สนใจการปฏิบัติขั้นสูง จากที่เผยแผ่ธรรมะมานานพอสมควรนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นห่วงว่าผู้ฟังหรือผู้อ่านที่เป็นผู้ใหม่ต่อบาลีและหลักของศาสนา จึงต้องขอเกริ่นนำสักเล็กน้อยเพื่อเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายลองเปิดใจฟัง หลักการปฏิบัติแม้จะเป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคย และดูเหมือนเรายังไปไม่ถึง หรือจะคิดว่าอีกนานกว่าจะถึงก็ตาม ขอแค่อดทนฟังหรืออ่านให้จบนะครับ แล้วก็ฟังซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบ ท่านก็จะพบกับความมหัศจรรย์ของการเข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้งขึ้นตามลำดับ อย่าเพิ่งฟังแบบจะต้องรู้ต้องเข้าใจให้ได้หมดนะครับ แต่ให้ฟังผ่านๆทำใจสบายๆ เข้าใจก็รู้ ไม่เข้าใจก็ช่างมันไปก่อน แล้วพอฟังซ้ำเรื่อยๆ จิตใต้สำนึกเขาจะคัดกรองสิ่งดีๆสะสมไว้ และส่งผลเป็นวิบากดี ให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริงได้ชัดขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับ อีกทั้งหลักของหนังสือเล่มนี้ก็ยังเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีไว้สำหรับตรวจสอบตัวเองว่าปฏิบัติมาถึงจุดไหนแล้ว และกำลังทำผิดทางอยู่หรือไม่ คู่มือมนุษย์เล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นทุกสิ่งอย่างที่จะไม่ต้องไปเสียเวลาไปลองผิดลองถูกอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐานทางศาสนามาก่อนก็จะยิ่งดี จะยิ่งเข้าใจเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ได้มากขึ้น แม้แค่เพียงอ่านหรือฟังจบแค่ครั้งเดียว คุณก็อาจจะสัมผัสได้ถึงหลักแห่งการเลื่อนจากปุถุชนไปเป็นอริยชนได้โดยง่าย และดูเหมือนจิตเราจะยกระดับขึ้นอีกทันที หลังจากอ่านจบด้วยความเข้าใจจริงนะครับ เสียงอ่านหนังสือในรุ่นหลังที่ผมโจโฉบันทึกเสียงจะเริ่มมี2เวอร์ชันนะครับ แบบมีดนตรีกับไม่มีดนตรี เพื่อให้เหมาะกับจริตของคนที่หลากหลาย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเสียงอ่านชุดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกท่าน อยากรบเร้าให้พยายามเปิดฟังซ้ำๆและนานๆก็เอามาเปิดฟังซ้ำอีกเรื่อยๆ ซึ่งผมเชื่อว่าดีกว่าการนั่งสมาธินานๆให้ปวดเมื่อยแขนขา สงบนิ่งแข็งทื่อเป็นท่อนไม้ แต่ไม่เกิดปัญญา หรือก็อาจจะดีกว่าการสวดมนต์ การสาธยายพระไตรปิฎกกันเป็นหลายชั่วโมง โดยที่แปลไม่ออกไม่เข้าใจความหมาย ที่อาจได้แค่สมาธิแต่ไม่ได้ความรู้ความเข้าใจให้เกิดเป็นปัญญาขึ้นมาตามจุดประสงค์สำคัญในการบรรลุธรรม ที่ต้องใช้ปัญญาเป็นหลักเท่านั้นนะครับ เสียงอ่านหนังสือทุกชุดของโจโฉสามารถเผยแพร่แจกจ่ายได้โดยไม่ต้องขออนุญาต แต่ต้องเป็นไปเพื่อธรรมทานแจกฟรีเท่านั้น ติดตามผลงานอื่นๆได้ที่ jozho.net jozho.net หรือพิมพ์คำว่าโจโฉใน Google ได้เลยนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทางที่เป็นกุศล เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งๆขึ้นไปทุกๆท่านนะครับ โจโฉ เมษายน พุทธศักราช 2558